หกร้อยเจ็ดสิบห้า สกาวาทีถามว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเป็นโลกุตระหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นมรรค เป็นผล เป็นนิพพาน เป็นโสดาปัตติมรรค เป็นโสดาปัตติผล เป็นสกทาคามิมรรค เป็นสกทาคามิผล เป็นอนาคามิมรรค เป็นอนาคามิผล เป็นอรหัตมรรค เป็นอรหัตผล เป็นสติปัฏฐาน เป็นสัมมัปปธาน เป็นอิทธิบาท เป็นอินทรีย์ เป็นพละ เป็นโพชฌงค์หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หกร้อยเจ็ดสิบหก สกาวาทีถามว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเป็นโลกุตระหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ใครๆที่ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าได้ มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า โลกุตรธรรม พึงรับรู้ได้ด้วยโสต กระทบที่โสต มาสู่คลองแห่งโสตหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สกาวาทีถามว่า โลกุตรธรรม ไม่พึงรับรู้ได้ด้วยโสต ไม่กระทบที่โสต ไม่มาสู่ครองแห่งโสต มิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่า หากว่าโลกุตรธรรม ไม่พึงรับรู้ได้ด้วยโสต ไม่กระทบที่โสต ไม่มาสู่ครองแห่งโสต ก็ต้องไม่กล่าวว่า พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า เป็นโลกุตระ